สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหวยฮานอยนะครับ ฮานอยเวียดนามนะครับ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกๆคลิปทุกๆคลิปเลยนะครับ แล้วก็กดถูกใจตลอดมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับขอตุงขอตุงเฮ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 งนะโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของ ในครอบครัวของพวกเราทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ขอชี้แจงว่า ฮานอยจะมีทุกวันทุกวันนะครับฮานอยก็คือหวยของเวียดนามนะครับประเทศเวียดนามนะจะมีทุกวันวันละหลายฮานอยอยู่แต่ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอวันละสามฮานอยนะครับฮานอย พิเศษห้าโมงครึ่งฮานอยธรรมดาหกโมงครึ่งฮานอย vip ทุ่มครึ่งนะครับจะวันละสามฮานอยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่างๆต่างๆที่ลงอัพลงมาใน YouTube นะครับก็จะส่งดิ่งมาส่งถึงบ้านเลยนะครับส่งถึงโทรศัพท์ของแต่ละท่านแต่ละท่านเลยนะครับมันจะมีคำว่าแจ้งเตือนขึ้นมาใน YouTube นะครับว่าอัพคลิปใหม่มาแล้วก็ไปแตะดูแล้วก็เปิดดูได้เลยนะครับอ่าสำหรับ สมาชิกใหม่นะ การลงทุนมันก็มีการเสี่ยงเป็นธรรมดาเนาะก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้แล้วกันนะครับอ่า อ่าขอเชิญชมได้เลยนะครับอ่า อ่า ดูดูดูอ่า เลขเด่นก่อนนะ ดูเลขเด่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ฮานอยธรรมดาครับวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะครับเด่นบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เด่นที่สุดนะใครได้เลขเหล่านี้มาก็จัดเน้นบนเลยนะครับสำหรับเด่นบนล่างก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง เน้นที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับ หนึ่ง กับ สอง มันชนกับบนคิดว่าต้องเน้นบนกันล่างครับเน้นบนกันล่างนะประมาณนี้ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามา พิจารณาก่อนนำไปใช้ครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะถ้าไม่ชอบก็ลุ้นลมนะครับ ลุ้นต่อไป ใครมาที่หลังหรือเพิ่งจะเข้ามาก็เข้าไปย้อนดูคลิปของช่อง vip tammada ได้นะครับต้องเข้าไปที่ช่อง vip tammada แล้วก็กดหาตรงที่ว่าวิดีโอแล้วก็ค้นหา playlist นะครับ playlist ก็คือเป็นหมวดหมู่หมวดหมู่ก็คือ หวยรัฐบาลอีกหมวดหนึ่ง หวยฮานอยอีกหมวดหนึ่งหุ้นต่างๆอีกหมวดหนึ่งเป็นเป็นเป็นหมวดหมวดหมู่นะครับให้ไปดูนะครับในช่องนั้นนะ อ่าขอบพระคุณมากนะครับจดเอาทุกตัวนะครับจดเอาทุกตัวนะ อ่าเราก็มาว่าอ่า คู่เจาะคราวนี้ คู่เจาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อ่าบางทีมันอาจจะ อ่าใกล้ชิดไปแค่คิดมาอ่าประมาณเขาเรียกว่าอะไร เฉียดไปเฉียดมา <laughs> ใกล้ชิดไปใกล้ชิดมาว่างั้น เฉียดไปเฉียดมาเฉียวไปเฉียวมา <laughs> ไม่ไม่เข้าสักทีอะไรเงี้ยให้เด่นมันเข้าเข้าอยู่แต่ว่าคู่เจาะมันก็ พลาดไปบ้างอะไรเงี้ยก็พยายามเอาไปรูดก็ได้นะครับหนึ่งกับสองนะเน้นบนกันล่างนะครับอ่าประมาณนี้ จดเอาทุกตัวแล้วยังครับจดเอาทุกตัวแล้วยังนะ อ่าจดเอานะ หนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งกับหนึ่งแปดแปดหนึ่งเป็นตัวรองนะครับเน้นที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะสายสองก็เหมือนกันสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดเน้นนะครับสองสามกับสองสี่นี่เบาๆกันแล้วกันนะครับ เน้นเน้นทางไหนมันชอบหลบไปทางนั้นทางอื่นก็พยายามดูกันแล้วกันนะครับ หาเด่นท่านอื่นมาประกบนะครับประกบชนกันสมมติว่าเด่นท่านอื่นมีหกมีสามเงี้ยมีหกมี ห้าเงี้ยก็วงกลมเอาเฉพาะหกกับห้า หนึ่งหกหนึ่งห้าอะไรเงี้ย ที่มันชนชนกันนะครับเป็นตัวเน้นนะ อ่าเป็นแนวทางนะครับมาลดความเสี่ยงให้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาหาขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขร่ำร่ำรวยๆมีเงินมากมายนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ วันนี้สวัสดีครับ